ทีนี้เนี่ยคุณต้อมจะเปรียบเทียบไปดูนะครับว่าพริกเดิมทีเนี่ยที่เป็นเนี่ยเป็นยังไง
ครับ ครับ
นะครับ ที่ว่าการแย่ๆแล้วฟื้นขึ้นมาเนี่ยนะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างตรงนี้คุณต้อมอธิบายนิดนึง
ครับ นี่แหละครับแต่ก่อนจะเป็นอย่างนี้หมดเลยจะแย่กว่านี้ด้วยซ้ำบางต้นจะเป็นสภาพนี้ครับแต่ไม่มีเม็ดขนาดนี้หรอกจะเป็นใบร่วงเหี่ยวเงี้ยครับ
อืม อืม อ๋อที่คุณต้อมว่าจะถ่ายทิ้งอะนะ
อ๋อ
ครับที่ผมว่าจะถ่ายทิ้งก็เลยพอไปเจอสมแดงผมก็ลองเอาสมแดงมาฉีดแล้วผสมกับปุ๋ย
อืม อืม
ทั่วไปแล้วด้วยที่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรด้วยแม่เขาจะใส่ปุ๋ยคอกส่วนใหญ่
อืม อืม
แล้วก็เราก็ฉีด พ่นสองครั้งแรกฉีดปุ๊บมันจะแทงยอดเล็กๆขึ้นมาก่อน
ตามแขนงตามข้อเขาเนี่ยนะอืมอ
นะครับตามแขนงมันจะแทงยอดเล็กๆขึ้นมาแล้วไอ้พวกนี้มันจะต้นมันจะเขียวขึ้น
ืม
พอเราทิ้งไว้10
อืม
วัน 15 วันแล้วเรา มาฉีดอีกทีที่มันจะเริ่มใบมันจะเริ่มเห็นชัดแล้วไอ้พวกไหนที่ฟื้นก่อนมันจะเริ่มติดเม็ดติดดอกขึ้นมาแล้ว
อืม อืมครับ
ครับ มันจะขึ้นเห็น
นะ อันนี้คือความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด
ใช่ครับ
ครับโอ้
มันจะขึ้นแต่
เยี่ยมเลยสมแดง
ก่อนมันเป็นทั่วป่าไร่นี่เลยครับมันจะเป็นอย่างนี้หมดเลยครับมองมาจะไม่เห็นมันจะมีแต่เห็นแต่ใบหงิกๆงอๆใช่ครับ
เป็นอย่างนี้ ค่ะ คือก็ไม่อยากเอาไว้แล้วเนาะมันอย่างเงี้ยเนาะมันโทรมหมดแล้วอ่ะไม่น่าเชื่อฟื้นขึ้นมาเยอะเลยฉีดแค่2
ครับ ก็เลย ถ่ายทิ้ง
ครั้งเองอะนะ
2 ครั้งครับพรุ่งนี้ครบกำหนดครั้งที่3 เพราะเราจะต้องเก็บก่อน
อืมครับ ครับไป เยี่ยมเลยครับมาเนี่ยตามมาทางนี้
แม่ให้เปอร์เซ็นต์กระสมแดงนี่จักเปอร์เซ็นต์น่ะ
เต็มร้อยเลย
ว้าว
ใช่เลย
ดูพริกดูพริกดูพริก
เออ
จ้ะนี่
โอ้สุดยอด
อืม
เพราะปีที่แล้ว
เนาะ
จ้ะ
แม่เขาใช้สมแดง4 ปีที่แล้ว
จ้ะ 4 ปี
อืม
ใช้สมแดงปลูกแค่2
ที่แล้วอ่ะ
ไร่
อืม
2ไร่เขาขายพริกได้
ได้เกือบแสนอ่ะ โอ้พริก
เกือบแสน
อืม
ดอกจริงใครมาเขาก็มาดูอ่ะ
ปีก่อนมาเขาปลูกประมาณ4
อืม
ไร่ปลูกหมดนี้หมดเลย
อืม
ได้แค่
ได้เก็บแค่2 หนเอง
อ
ได้เก็บื 2 หนได้แค่30,000
ม
บาท
30,000 กว่าบาทแล้วพริกมันตายหายหมดเลย
โอ้
ตายหมดเลย
เหมือนกับงวดที่
บำรุงอะไรก็ไม่ฟื้น
กะไม่ฟื้น
ไม่ฟื้นเลย
ครับ
อืม
จ้ะ
เพราะมันเป็นโรค
โสมแดงเนี่ยได้ใช่สองไร่ได้เกือบแสนได้80,000อ่ะ
โอ้โห
อันนี้ ก่อนที่จะใช้ผสมแดงผมฉีดทั้งฮอร์โมนฉีดทั้งปุ๋ยเคมีนะแต่
ค่ะ โอ้ยสารพัดเลยเนี่ย
อืม
มันไม่ขึ้นมันก็อย่างดีมันก็ได้แค่เขียวขึ้นมาอย่างเงี้ยหน่อยนึง
มันแดง แล้วมันก็
อืม
แล้วมันก็
แดงลงไป
ทรงตัวแล้วก็แดงลง
อันนี้มันดีเนี่ย
อืม
พอผมฉีดโสมแดงปุ๊บ
มันยืนเนี่ยใบมันก็อ่อนเนี่ย
จะมองเห็นเลย
อืม
ใบมันนิ่มเนี่ย
ดอกมันจะดอกขึ้นเห็นดอกขาวขึ้นเลย
เม็ดมันก็ขึ้นเนี่ย
แมลงอะไรดูก็ไม่มีกวนเลยเนาะ
จ้ะ
ครับไม่ค่อยนั่นและอีกอย่างคือพวกถ้าพวกเคมีผมจะไม่ค่อยถนัดผมจะไม่ค่อยฉีดผมจะเน้น
อืม อืม
ไม่ชอบ
ชีวภาพพวกนี้อันนี้
โอ
อืม
มากกว่า
้เยี่ยมเยี่ยม
จุลินทรีย์ชีวภาพอะไรพวกเนี้ย
ครับดีกว่า
เยี่ยมเลย
อืม
เพราะอย่างคือผมฉีดผมก็
ถ้าใช่เคมี
กลัวมันสะสม